大家好，欢迎大家跟我学汉语 สวัสดีค่ะพวกเราทุกคน ต่อมาก็จะเป็นวันนี้นะคะ เราก็จะอยู่ในที่คำศัพท์ HSK ระดับ 2 ในหมวดหมู่ของ 助词 助词 หรือว่าเป็นคำที่เติมเข้าไปด้านหลัง หรือว่าระหว่างประโยควลีอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นการสร้างประโยค สร้างอันนี้ให้มันแบบว่าสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น คำแรกค่ะ 吧 吧 ปอ อา ปะ เสียงเบาค่ะ 吧 ก็คือล่ะ สิ เถอะ วางไว้ท้ายประโยคนะคะ อย่างเช่น 就做你爱吃的鱼吧 งั้นก็ทำเมนูปลาที่เธอชอบละกัน ก็ทำเมนูปลาที่เธอชอบเถอะ แปลว่าเถอะนั่นเอง 时间差不多了，我们走吧 เวลาก็พอสมควรแล้วนะ พวกเราไปกันเถอะ 的 的 的 ในที่นี้นะคะ ก็จะเป็น verb 的 แล้วก็ตามด้วย adjective เพื่อเป็นการบอก หรือว่าเป็นการแสดงระดับของการกระทำของคำกริยา หรือว่า verb นั้นๆนะคะ ว่าเราทำสิ่งนั้นๆได้อย่างจุดๆๆ ได้จุดๆๆ อย่างเช่นค่ะ 你吃得太少了 โอ้ย เธอทานได้น้อยจังเลยอะ 我妻子比我做得好 ก็อย่างเช่น ภรรยาฉันทำได้ดีกว่าฉัน อาจจะเป็นการทำกับข้าวหรือทำอะไรอย่างนี้นะคะ ทำได้อย่างจุดๆๆนะ 着 着 จือ เอ 着 ก็คือกำลังทำสิ่งนั้นๆอยู่ ing หรือว่าจุดๆๆอยู่ ก็คือการกระทำนั้นมันต่อเนื่องอยู่นั่นเอง ตัวอย่างประโยคค่ะ 门开着呢，请进 ประตูเปิดอยู่ เชิญเข้ามาได้เลย 那个手里拿着铅笔呢 ในมือถือดินสออยู่นะ ในมือถือดินสออยู่ นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นคำเสริมเพื่อให้ประโยคเขาสมบูรณ์ขึ้นนั่นเองนะคะ ประโยคหรือวลีสมบูรณ์ขึ้น มี 3 คำค่ะ ในระดับ HSK ระดับ 2 吧 的 着 โอเค อย่าลืมทบทวนเยอะๆนะคะ 再见。